นี่สงบสุขแล้วนี่
กาแฟแล้วก็โค้กที่เขากินนะ
เติมมีบ่พี่น้องนี่
จากคุณแม่วารุณี
จากคุณแม่วารุณี
สาธุให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้ง ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ คุณแม่วารุณี
ใช่
ฮะอันนี้แก้วกาแฟติ
อืมของแท้เนาะ
ว้าโธ่
ทันสมัยเนาะ
เออเนาะเปลี่ยน
บ่ต้อง
อยากไร
แบบแล้ว
ทันสมัยเนาะ
อันคอยว่าสิเอาใบตองกุ้งมาให้เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกาแฟอยู่
เฮ้ย
ทันสมัยเนาะ
เออเนาะ
เสื้อหนาก็คือสิได้ตัดอันแม่งอันต้นไผ่นะต้น
เออ แม่ ต้นไผ่ก็ให้กระบอกอ่ะเออนะ
เออเออ
ก็บอกไม้ไผ่บ่
ก็บอกไม้ไผ่เอา
แม่น
เอาเหยื่อมันออกไปก่อนนะ
ก็ก็บอกไม่ไพ่นะหอมไหน
ป้านงก็ยังขมักเขม้นอยู่นะคะ
นะคะ
เออ
ล้างจานล้างจานล้างจาน
งานไหนงานนั่นก็คือทำกับข้าวล้างถ้วยชามนะคะ
ล้างจาน
รับผิดชอบหน้าที่นี้เลยเพิ่นนะ
รับผิดชอบจองไว้เลย
เออจ้องเลย
จองทุกงาน
เออจองทุกงานสุดยอดเลยป้านงนะคะหายากนะอย่างป้านงนะ
จองทุกงานงาน
เนาะ
งานถนัด
ทำดีได้ดีใครทำไม่ดีก็ไม่มีใครคบ
งานถนัด
<laughs>
ล้างจานงานถนัด กับข้าวทำไม่เป็น
นะ กับข้าวทำเป็นล้างจานเป็น
จ้ะ
โอ้ยพ่อกับหนูเลยสัน
งานถนัด
<laughs> ไปใส่มาใส่หนูส่วนมากอยู่ล้างล้างครัวล้างจาน
กับข้าวยอมยอมแพ้
แม่นเฮ็ดบ่ค่อยเป็น คึกครื้นมากนะคะ ตอนนี้พักเที่ยงอยู่
ชอบทำกับข้าวแต่ไหนแล้ว
เดี๋ยวให้ตอนแรกเดี๋ยวให้ยายถ่ายเด้อ
ตอนนี้พักเที่ยงอยู่นะคะทุกคนก็กินกาแฟกัน เด็กๆก็เล่นกันอ่ะ
ขาเพิ่นไปเก็บ
อย่าลืมสั่งให้แม่ด้วย
อันคันคันเจ้าใส่หมดแล้วเจ้าโทรสร้างเอา
นี่เดี๋ยวไปสั่งให้
นี่นี่นี่เบอร์โทรนี่
มาอยู่
เบอร์โทร
เบอร์แปลกๆเขาไม่รับ
รับอยู่นะ
แม่ลองโทรเบิ่งก่อนเด้อถ้าเขาบ่ฮับก็จังบอกลูกเด้อ
รับแล้วเขาสิขายของสร้างว่าเถอะ
แม่ลองโทรเบิ่ง
อืม อืม
ถ้าเขาบ่ฮับก็จังบอก
ยา
ยา
ยานี่ดีนะนี่ค่อยถึก ค่อยเชื่อมเล็กแล้วแล้วค่อยไปบายมันมือก้อนนะ
เออ
หายเลย
เดี๋ยวมิวนิกหลอดหัวนี่
อืม
มันจิ๊กเลยเนี่ยมันสามารถสมานแผลมันมันจอดเลยนะ
หายเลย
แม่ตอนแรก
เล่นกัน
มันมันสิมดแล้วก็โทษสร้างเอา
จังถ่ายให้มันก็ได้เด้อ
ถ้าคอยก็โทษสร้างเอาแบบนั้น
โทรสั่งลง
ก็หา
น่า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 มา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 นี่อาหารเม็ดอยู่ มาเร็ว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  มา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 เมื่อวานมันก็กินมาเฮาอยู่เมื่อวานนี่นะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาหนา แต่มันขี้กลัวมาเร็วมาเร็วมาเร็วจำกันมาได้มามา เร็วเร็วเร็วมากินอาหารก่อน มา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 มีอาหารเม็ดอยู่ มาเร็ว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 อยู่นี่เร็วเพิ่นน่ะเพิ่นแอบอยู่ เอาอาหารให้น้องหมาก่อน มาเด้อมาเด้อ โอ้ไปไปกินพุ่นบ่ เดี๋ยวน้อง เอาอาหารให้น้องหมาก่อน ใช่ละไปเอาหมามาแม่ ไปใช่แล้ว จนบ่หิวเฉย ลีลาแล้วไปแกะอยู่ ไปใช่ละหมาตัวนั้น เดี๋ยวมาก็มา
เทขนมให้คนกิน
นี่เดี๋ยวเท่
ไม่มาเทขนมให้คนกินเนาะ
มาแล้วให้มานี่แหละ
เทมา
นี่เลยพูดนะมันไปอยู่พูดแล้วไปอยู่กับป้านงพูด เป็ดกินแทนบ่
โอ้
<laughs>
มันบ่ใส่แล้วกินอาหารมาเลย
บ่ใส่แล้ว นี่นี่นี่ ให้น้องหมาก่อน หมาตัวนี้น่าสงสารมันนะคะ เอาอาหารให้มันก่อน เด็กๆเล่นกันเราต้องเอาอาหารให้น้องหมาก่อนนะ ไอ้ไอ้ไอ้ ตัวนี้น่ะกินไหมน่ะ มันกินอะไรอยู่ มาลูกมาแล้วกินส้มตำมาแล้วนี่ มานะอ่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 ะเมื่อวานก็กินด้วยกันอยู่นี่ไงอ่ะลูกอ่ะ
แต่ทิ้งไว้นั่นแหละนั่น
อ่ะนั่นอ่ะอ่ะกินเลยอ่ะอ่ะ
แม่ลูกอ่อนนั่นน่ะ แม่ลูกอ่อน
มามากินกินกิน
แม่ลูกอ่อน
มาเลยกินเลยนะมากินขนมจีน ให้มันกิน
เป็นแม่ลูกอ่อน
นะปนงก็ล้างถ้วยชามอยู่ ส่วนหมานี่กินแล้วเมื่อวานก็กินถุงเบลอเลยเมื่อวานนี่
บอก
ใช่หนูให้มันกินอยู่เมื่อวานนี่
เลือกกินได้น่ะ
ให้มันกินไป
มันไปข้ามลูกมันแล้วข้ามไปให้ลูก
ใช่ใช่ ฮะ มันคาบไปให้ลูกมันด้วยเหรอ
ไม่ว่าว่า
มันไม่ได้ฆ่าไปลูกแต่มันมันกินบำรุงน้ำนมมันมันเพิ่งเป็นแม่ลูกอ่อนนะเนี่ย
นะหนูให้มันอยู่ นะ
มันหากินมันหิวไง
เออกินเลยลูกกินเลย
ยายยายให้ก่อนเรียกให้ก่อนหน่อยยาย
กินเลยนะคะ
ให้เขาเรียงหน่อย
ถ้าไหนก็จะเห็นคลิปตัวนี้ก็ให้อยู่ <laughs> ยิ
ใครเป็นอะไรกัน
ว กินเลยลูกกินเลยกินเลยนะคะ มันหิวค่ะ เออกินเลยลูก ความ ข่าวดี ข่าวดีอีกแล้ว
ข่าวดีตลอด
ข่าวดีทั้งปี
ข่าวดีทุกวันค่ะ
เออให้หมาไม่กินก่อนนะคะ
อันนี้ของค่อย เออเรียกไว้ของเจ้า สองอันรายการของเจ้าสองรายการ
กินเลยเอ้ยกินเลยลูกเอ้ย
รายการนี้
มาดามมาโพก็เฮ็ดได้แค่นี้แหละคือหากินเลยค่ะ
อันนี้ของ
กินไปกลัวไปเนาะโอ้ยเออ
แยกก่อน แยกแยกก่อน
ไปรับรางวัลไปรับรางวัล
ค่ะค่ะค่ะ แล้วรางวัล
เออ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
คนขยัน